สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นางน้อยบ้านสวนก็มาถึงบ้านหนองบัวลำภูแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บลูกยอเด้อจ้า อยากกินตำบักยอค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาไปเก็บลูกยอนำกันเด้อจ้า ปะ เฮาไปเก็บลูกยอได้น้องมิว ตะกร้า โอ้ย ตะกร้าเพิ่นคือสวยนะคะ ปะ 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 ไปเบิ่งต้นนี้เฮา ไปเบิ่งต้นนี้ปะ กลับมาถึงบ้านก็อากาศเย็นอากาศดีจ้าพี่น้อง ตกกลางคืนก็ 15-16 องศาเนาะจ้า อยู่บ้านอากาศดีอากาศหนาวค่ะ ปีนี้กลับบ้านมาเที่ยวปีใหม่เนาะค่ะ ก็กลับมาไวอยู่ค่ะ ต้องเขย่าเบิ่งก่อนว่าถ้ามีหน่วยสุกจ้ะ สรุปต้นนี้บ่มีจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งต้นใหม่ก่อนเฮา ไปเลาะ เดี๋ยวไปชมต้นหน้าบ้านก่อน ป้า ป้าออกมาข้างนอก มีต้นหน้าบ้านอยู่จ้ะ บรรยากาศ อามอน ไปเก็บบักยอปะ ไปบ่ ปะเฮา บักยอนี่ตำสามสี่หน่วยก็พอได้จ้ะพี่น้อง เฮาฟักฟักย่ำย่ำมันก็อันนี้เนาะ หน้าแล้ง หน้าแล้ง นี่เจอแล้วต้นนี้ อุ้ย ต้นนี้เยอะค่ะ โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ ปีนเลยค่ะ อุ้ย นี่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 พี่น้องเยอะมากเลยต้นเนี่ย ต้นนี้หน่อยเดียว เฮาต้องหาเอาไม้มาต่อย มีไม้ต่อยบ่ นี่นี่ อ่ะ เอาตะกร้าวางไว้หนู นี่นี่นี่ อ่ะ อ่ะ น้องมิวเด็ดเด้อ พอแล้วค่ะ พอแล้ว นี่นี่ อ่ะ น้องมิวเด็ด นี่ เด็ดเด็ด โอเค ไหนดูสิ เออ เอาใส่ตะกร้าเลย ได้หนึ่งลูกแล้วค่ะ ตำกินแซ่บๆ อ่ะ อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง นี่จ้ะ ได้ปะอ่ะ บิดบิด อุ้ย เยอะอยู่เด้อ นี่ ตำแซ่บๆ เดี๋ยวเข้าไปมุมใดอีกมิว
สามลูกแล้ว
นู่นมันอยู่ข้างบนนู่นนะคะพี่น้อง อุ้ย ได้หลายอยู่ต้นนี้นะ มันจะตกไหมเนี่ย
ตก
มิวขับรถมา มิวเดี๋ยวเบิ่ง บ่เดี๋ยวป่ามาเด้อ เพื่อลูกยอ
สู้เพื่อลูกยอ
อ่ะ ตามมา
มีมดแดงด้วย
ไหน กัดปะเนี่ย เอาไปคอมเมนต์พี่น้องเบิ่งเนาะ อ่ะ อะไรกี่ลูกละ ไปเก็บหลังบ้านอีกปะ
ได้ นี่จ้ะ ได้หนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก ห้าลูก ได้หกลูกค่ะ
เฮ้ย เพิ่มอีกลูกหนึ่งข้างบนนู่น
ได้หกลูก
หกลูกเหรอ มีอีก มีอีกลูก
เจ็ดลูก เวลาให้มันสุก
อุ้ย พอดีตำมันเนี่ย
เจ็ดลูกเลย นี่ค่ะ เจ็ดลูก
ไปหลังบ้าน ไปหลังบ้านค่ะทุกคน
มีส้ม ส้มน้อย
ไปพี่น้อง เดี๋ยวพาไปอีกต้น ไหนน้องมิวขอชมหน่อยได้ไหมอ่ะ น้องมิวมาชมหน่อยได้ไหม อุ้ย ผลงานน้องมิว เก็บลูกยอไปตำนะคะเพื่อนๆ ดูสิ
ลูกใหญ่ๆ
ไป ไหนไหน
สองลูก
อ่ะ เก็บเลย ต้นหลังบ้านก็มีด้วยจ้ะ โอ้โห คุณนะ
นี่สิ
โอ้ย ลูกนี้ก็ตาฮักแท้
อีหยะ
นี่ไหน โอ้โห เอาไว้ตำได้เลยค่ะ อุ้ย ผลงานน้องมิว ผลงานน้องมิว พาเก็บลูกยอนะคะ มีอีกไหม ส่อง ส่องดู ส่องดู ว้าย เก็บเลยจ้า เก็บเลย เก็บเลย โอ้โห ลูกยอ จะแก่ทันเราไหมเนี่ย นี่จ้าพี่น้องเหรอ กำลังสิอันนี้หลายอยู่ด้วยนี่ค่ะ นี่นี่ เป็นหน่วยเอาไปตำแซ่บด้วยจ้าพี่น้อง ก็ตำใส่พริกแห้งเนาะค่ะ พริกแห้งหรือพริกดิบก็ได้ แล้วก็ใส่บักนาวหลายๆ ใส่น้ำตาล มันจะออกเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ แซ่บค่ะ เป็นยาเนาะจ้าพี่น้อง โอ้ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศการเก็บลูกยอของเรา ไป เดี๋ยวเราไปชมผักยายเนินกันไป ผักสวนครัวรั้วกินได้ไป ก่อนไปชมผักสวนครัวรั้วกินได้ นางน้อยบ้านสวนพามาส่องเบิ่งดาวเรืองงามๆ กันจ้ะ ปลูกไว้หน้าบ้านหน้านาเนาะจ้ะ ไป เฮาไปเบิ่งผักสวนครัวน้องมิว มาชมผักสวนครัวยายเนินกันนะคะ ปิดเลย อู้ ผักสวนครัวเพิ่นมีฮอดต้นทับทิม แล้วก็อีหยังนี่ กะพงกะเพราเนาะจ้ะ
พริกจิ๋วจิ๋ว
พริกก็มี อุ้ย ผักอีหยังนี่คืองามแท้ มีถั่วเละนำ โอ้ย เอาไปใส่แกงไอ้นี่ไหมคะ ถั่วเละ เอาไปใส่แกงหน่อไม้ ผักอีตู่ก็มีด้วยจ้ะ อื้อหือ ผักเป็นตานึ่งแซ่บที่นี่แม่จ้ะพี่น้อง ยอดงามๆ เลยอะ
ได้ก็เด็ดได้เลย
ดูสิ อู้
อยากได้ก็เอาได้เลย
โอ้โห เหรอ อุ้ย ผักนี่แม่จ้า นี่เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งยอดเห็นไหม นี่เป็นดอกงามๆ จึงมาเด็ดเนาะจ้ะ
หลังไปเลย
ไหน เอ้า ชื่ออะไรเนี่ย
โซดา
โซดาเหรอ โซดา
โซดา
โซดา โซดา โซดา
โซดา
น้องโซดาเหรอ
ใช่ น้องโซดา
เบิ่งมาเบิ่งต้นหยังนี่ โซดามา โอ้ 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 โซดามา โซดาของขา มาดูต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรโซดา ดูสิ หอมป้อมไหมเนี่ย อุ๊ย หอมป้อมเปล่า แม่นบ่
โซดาโซ
บ่แม่น มันเป็นแบบฉุนๆ คล้ายๆ ผักอีหยังที่เพิ่นไปใส่เมนูของฝรั่งอะ พวกสเต็กหรือเปล่านี่เนาะ
ใช่
เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นผักอะไรเนาะ
เขาไปตัดแล้วเขาก็
โซดามาเล่นด้วย ไป เฮาไปย่างชมดอกผักงามๆ ก่อน โอ้ ผักเพิ่นพุ่นน่ะ มีฮอดตะไคร้ ผักอีตู่ ผักอีตู่ก็มาเด็ดนี่ก็ได้เฮา อันนี้ดอกผักกาดหิน เอาไปอ่อม ยอดแบบนี้แม่จ้าพี่น้องเนาะ เฮาไปอ่อมใส่ซี้นใส่เนื้อก็แซ่บเด้อจ้า นี่ยอดอ่อนๆ นี่เนาะ ไปกินกับตำบักหุ่งเลย ยอดอ่อนๆ มานี่ค่ะนี่ แหนงน้อยๆ มานี่ค่ะ มีผักไส่นำ พี่น้องฮู้จักผักไส่บ่คะนี่ ผักไส่ ผักไส่ ผักไส่แกงหน่อไม้ขมๆ ลวกกินกับป่นกับแจ่วไหน โอ้ ผักชี ป๊าด ผักชียายเนินแหม คืออันใหญ่แท้ว่ามิวแล้วเนี่ย อือหือ ป๊าด ผักชียายเนินแหมจ้ะ เออ เป็นตาอัน กินกับป่นแซ่บแท้ เห็นผักชีแบบนี้อยากกินป่นเลยแหมค่ะนี่ ยอดอัวๆ เลยอ่ะ อือหือ ยอดอัวๆ งามๆ เลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งค่ะ อือหือ ผักชียายเนินนะคะ หอมป้อม พี่น้อง หอมป้อมทำไมในกระถางอย่างนี้มันสวยมิว เรามีกล่องโฟมอย่างนี้ไหมเนี่ย
ก็ที่ป้าน้อยเอามาไง
เอ้ย เอามามันดีๆ เอาไว้ใส่ของไปกินกรุงเทพไง มิวดูนี่ โอ้ พี่น้อง เพิ่นปลูกใส่กล่องโฟมแม่จ้านี่แม่ หอมป้อมเพิ่นคืองามแท้นี่แม่ หอมป้อมสวยๆ เลย
ใส่กล่องโฟมมัน เออ ใส่หลายเปียลวกกินน้ำตัว
ที่ อู้ เบิ่งนี่ล่ะจ้ะ พี่น้อง แล้วเพิ่นปลูกใส่กล่องโฟม อวบงามงาม ป๊าด ผักชีมันคืออวบงามแท้ มันผักชีเพิ่นนี่แหละล่ะพุ่นน่ะ อวบงามแฮง หอมป้อม โอ้ สะออนหอมป้อม อือหือ
มีทุกอย่างเลย
เอาไปใส่ตำแจ่วจักสองยอดก่อน ใส่ตำแจ่วหอมๆ คือหอมแท้ พี่น้อง หอมหอมเด้อจ้ะ หอมแหม เฮาอันเป็นกลิ่นแบบหอมป้อมคักๆ แน่ๆ นะ หอมป้อมแบบฉุนดีไหมคะ กลิ่นแรงดีเนาะ ไปใส่ตำแจ่ว ก็ได้ใส่ตำแจ่วนี่ หอมๆ เฮ็ดหยังกินป้าเนิน
แกงส้ม
แกงส้ม แกงส้มปลานิลบ่
ปลาช่อน
เจ้าเอาผักอีหุ่มมาแต่ใด
อันยายน้อยเอามาให้
อ๋อ ไป เราไปดูอะไรอีก ป๊าด ผักสลัด ว้าว หอม พี่น้องเราคนนะ โอ้ วันนี้ยายเนินทำแกงส้มปลาช่อน
มีทุกอย่างนี่เห็นไหมนี่
ปื๊ด ผักอันนี้ เอ้ย ผักเราคืองามแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งหอมป้อมเราพุ่นนะ
ผักสลัด ผักสลัดเห็นบ่
ผักสลัดงามขนาด โอ้เนาะ มันสะออนหอมป้อมต้นนี้แฮงแล้วนะ ป๊าด หอมป้อมเราแหม มีกอแบบบักเอบบักเอบเลยจ้ะ ให้นางน้อยบ้านสวนได้สองสามยอดไปบีใส่แก้ว พอได้หอมๆ นี่ได้แล้วนี่ ดมหอม โอ้
มีทุกอย่างเลย ขาวๆ ถั่วพูยาว แต่ว่าเก็บหมากมันออกเบิดแล้วล่ะ
มาเบิ่งผักสวนครัวเพิ่นก่อน อุ้ย ถั่วพูยาว อันนี้กำลังสิแบบน้อยๆ เนาะจ้า กำลังสิขมๆ แต่ว่ายังบ่เต่งตึงเต็มที่ คันเต่งตึงเต็มที่สิแซ่บ นี่ไง
พี่ก็เก็บไปนะตอน
นี่ไง เราก็ลองเด็ดไปที่สักอันเนี่ยพี่น้องแล้วเนี่ย ส่ำนี่ก็แซ่บ ไปกินกับตำบักหุ่งแลงนี่ก็นะ
นี่ไงป้านาง เอาไหม
มันอ่อนไป ได้สองอัน นี่ไงไอ้เนี่ย อันนี้ได้อยู่ในงอๆ เนี่ย เอาเนี่ย เด็ดดิ
โซดาตา
ดูกล้วยอะไรยายเนิน เรามาดูกล้วยแกดิ มะละกอแกก็มี โอ้ เจอแล้วผักขา เอาไปทิ้งใส่ไอ้นี่สักยอดดีกว่ามิว อ่ะ ถือไว้ให้ป้าหน่อย นางน้อยบ้านสวนพ้อผักขาเราจะพอสิไปใส่อัน ถิ่มใส่แกงนี่ พอได้หอมๆ กันจ้ะพี่น้อง เบิ่งผักขาบ้านเฮา ผักขาบ้านเฮาจ้ะ หนามแบบรุ่น โอ้ย หนาม หนามหลายขนาดเลยผักขาบ้านเฮาค่ะ โอ้โห ไม่รู้จะพาชมอะไรนะเพื่อนๆ มาบ้านสวนก็พามาชมผักสวนครัวเนาะค่ะ พามาชมผักสวนครัวก่อน กลับมาบ้านกะยังบ่ได้ไปใดเลยนะจ๊ะ จะบ่รู้ว่าสิไปเลาะใดเนาะค่ะ ช่วงปีใหม่กะอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าย้านรถอังไหมคะ โอ้โห กล้วยสุกคาเครือก็มีด้วย ดูสิ พี่น้องเบิ่งกล้วยสุกคาเครือ
มีอ้อยด้วย
โอ้โห น่ากินนะคะเนี่ย
มีทุก
ดูมีกล้วยหอมด้วยดิ กล้วยหอมจอมซน ดูดิ นี่มีกล้วยหอม ปื๊ด ผักกันจองก็มี ป๊าด ข่าเล่าแหม รู้ที่มาขอข่าแล้วเรา พูดนะ โอ้ กล้วย ปะ เราก็ไปเก็บหอมป้อมอีกสักยอดสองยอด เราก็ไปใส่ตัวไอ้นี่เนาะ มิวเนาะ
นี่อันนี้มิวเคย
เอาถือ เออ นี่เป็นหนาม เดี๋ยวมิวถือไม่ได้
อันนี้มิวเคยเล่น หนูก็น้อยมิวเคยเล่นอันนี้
ไปใส่
มิวเคยเอาไปเล่น
จะไปใส่แกงอันนี้กัน อุ่นแกงอันหน่อไม้ เปาะๆ ดีๆ จ้ะพี่น้อง หักง่ายๆ เลยนี่ หักง่ายๆ เลย
ชอบความ
กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ หักง่ายๆ เลย ไปใส่แกงเพื่อได้แบบนัวๆ นะคะ เอาไปใส่แกงหน่อไม้เรา มีหน่อไม้ พี่น้องเรา ถิ่มใส่แกงหน่อไม้ เออ ปักมือ โอ้ กระเจี๊ยบ หอมป้อมไปใส่แจ่วจักหน่อยกัน เด็ดเพิ่ม โอ้ แต่สะออนไหมจ๊ะ เออ ไปมิมิว ได้หอมป้อมใส่แจ่วหอมๆ เหรอคะ กับน้องมิวก็มีจ้ะ ยอดนี่แม่งแต่แซ่บแท้ ผักงามๆ เลยจ้ะ ผักสวยๆ เลยจ้ะพี่น้อง อ้าว โอเคจ้ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ มื้อนี้ก็พาไปเก็บ อีหยังเกาะ ไหนเอามาเล่นเหรอ
ใช่ มันเป็นสีม่วง
มื้อนี้ก็พามาเบิ่งผักสวนครัวจ้ะ พาเบิ่งผักสวนครัวนะจ้ะ ผักเพิ่นงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ บ่ได้ไปใดเฮาก็มาเก็บผักสวนครัวเนาะ ไหน เอาไปทาลิปดิ ไหนทาลิปดิ สวยค่ะ เลิศค่ะแม่ อ่ะ เปิดประตูจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้อง ทุเรียนนี่แก่แล้วเพิ่นไว้พันธุ์เนาะค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า